บทกลอนแรงงานอิสาน โดยอาจารย์ จ.เขมจิต พี่น้องเอ๋ย พี่น้องไทยอีสานบ้าน หนีซานเก่าเฮือนอาศัยด้วยหัวใจสู้ต่องาน หวังเพื่อการทางหน้าพุ้น มีต้นทุนกลับคืนบ้าน บ่หนีซานเนาบ้านท่ง มาแล้วบ่สมประสงค์ เงินใส่ถุงบ่ตามเป้า ได้นอนเศร้าคิดฮ่ำฮอน อดหลายฝนทนหลายฮ้อน ร่างกายอ่อนจนแฮงอิด บ่สมจิตเจตนา อายุวัยเกษียณสิ้น มาหากินจนเลยล่วง ซวงเคยหวังความตั้งท่า สิโง่ไฮ่กลับนา ผัดยังคาว่าบ่ได้ ฝืนทนไว้นับบ่เซา บางคนจนลูกเต้าใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวสูง หลังคามุงบ่พอหลัง เฮือนฝันยังบ่ทันแล้ว คิดเห็นแล้วนาดินบ้าน ต้นคูนจานบานกลางไฮ่ ยามล้าเมื่อยคิดฮ่ำไห้กลับไปยาม ปีละครั้งสงกรานต์บ้างปีใหม่นำ ขายแฮงกินแลกข้าวน้ำ ยามล้าเมื่อยกะทนอด หวังใจปลดภาระมี บางเทื่อหนี้กะมาค้าน ย้อนปีวันอกสะท้อน เมืองกรุงนอนบ่เคยอิ่ม น้ำใสผ่านหน่วยตาหิม สนิมขัดออกบ่ได้ แรงงานไฮ่งวกส่องหลัง มอบบทกลอนนี้ให้แก่ผู้หนีไกลบ้านไปทำงานแก้มเพิ่น หนีไกลบ้านไปทำงานรับจ้างเป็นขี้ข้าผู้อื่นเขา ปานใดเด้น้อ สิร่ำรวยเงินล้าน สิกลับคืนเมือบ้านมากราบตักพ่อแม่เจ้าให้สมความเว้าว่าคิดถึง ผู้ฟังเอ๋ย